อันนี้เป็นพัดลมระบายความร้อน ส่วนมากสินค้าที่ผมจะสร้างบ้านนี่ส่วนใหญ่ผม สั่งออนไลน์ทั้งหมดเลยเกือบทั้งหมดเลยสั่งออนไลน์อย่างเช่น เหล็กอะไรแล้วก็หน้าต่างอะไร หน้าต่างกระจกอันนี้ก็จะเป็น พัดลมระบายความร้อน สั่งออนไลน์ เดี๋ยวผมจะแกะดูว่า เป็นรูปแบบไหน แล้วจะติดตั้งยังไง อันนี้เป็นพัดลมดูดอากาศ หรือว่าพัดลมระบายความร้อนผมจะติดตั้งในห้องน้ำ เพื่อที่จะ ระบายกลิ่น เดี๋ยวผมจะอธิบายนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นตัวพัดลม พอพัดลมหมุน ตัวอันนี้ก็จะเปิดอัตโนมัติ ระบายอากาศออกไป แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น วงกบ วงกบที่ติดกับ ผนัง ก็จะใส่วงกบพอเราใส่วงกบเสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวพัดลมนี่แหละ ใส่ลงไปในวงกบ ใส่เข้าไปในวงกบปั๊บแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว ปิดช่อง กัน กันแมลง กันแมลงกัน สัตว์แปลกปลอมเข้ามา แล้วก็จะปิด ไว้ตรงนี้ แล้วก็พัดลมระบายลมจะระบายฝั่งนี้ ออกฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะเป็นแต่การติดตั้งแล้วก็ลมนี้ก็ได้ เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็คือต้องวางวงกบ วางวงกบที่ที่ผนังก่อน เดี๋ยวมาดูกัน ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ทำนะ เพราะว่ามันลำบากมากเลย นี่ นี่ตั้ง ก็จะมีสกรู ยึดที่ ที่อะไรนะ จำไม่ได้แล้ว ยึดตรงนี้แหละ จะมีสกรูทั้งหมดเลย ยึด ตรงนี้ ข้างในนี้ แล้วก็จะมีเหล็กเส้น ปักไว้ที่นี่ นี่ก็เหมือนกัน จะมีเหล็กเส้น แล้วก็จะมีเหล็กเส้น ติดตรงนี้ด้วย แถบยาวเลย ก็จะประมาณนี้ มันลำบากตอนท้าย นี่ มันจะเป็นวงกบ เออ ใช่ วงกบ แล้วก็จะมีสกรูยึดไว้ ทั้งสี่ด้านเลย ด้านล่างก็มี แล้วก็จะมีเหล็กเส้น ผมจะ ผมจะตั้งเหล็กเส้นให้มันยาว ฝั่งนี้อีกเส้นหนึ่ง โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ โอ้ย มืด นี่ ไม่เห็น นี่ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ ครับ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวต้องก่อ อิฐให้ ให้หมด พอเวลาติดตั้ง พัดลมก็เอาพัดลมสอดเข้าไปข้างในเนี่ย แล้วก็ขัน สกรูที่พลาสติกตัวเนี้ย ก็สามารถใช้งานได้เลย โอเคครับ